น้ำมันหล่อลื่นสเปซสเปซเคียงคู่รถเคียงคู่คุณ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับ
ขอต้อนรับเข้าสู่เคาะไข่ใส่ข่าวค่ะ กลับมาเจอกันนะคะ เวลาเดิมเวลาดีเวลาแห่งความสุขของพวกเรานะคะ
เออ
ครับ
วันนี้อยู่กันพร้อมเลย
เออ
พบกันใน
พร้อมครบ
หลังจากสงกรานต์
คือ
ใช่
รายการนี้ให้คุณได้ครบทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเดียว
ค่ะเรื่องอะไรคะ
เรื่องอะไรครับ
อะไรคะ
เรื่องที่ แนะนำไม่ได้อ่ะ <laughs> อย่าเลย
อ๋อที่คุณเฉลิมชอบพูดใช่ไหม Yes no okay o Coca Cola
ไม่ได้อย่า
เอาไม่เอาใช่ไหม
อย่าให้ผมพูดดีกว่า
เฮ้ย
เอาไม่เอาใช่ไหม
เอาเอาไปเถอะ หรือไม่เอา
ไม่
เอ้ย
ดี
ไม่ไม่ได้
เฮ้ย
หรือไม่เอาดี
ทั้งนั้น
เออ
หรืออะไร
คืออย่างงี้คืออย่างงี้คืออย่างงี้
คือไม่ได้เลยนะ
คืออย่างงี้คืออย่างงี้ คือไม่ว่าอะไร
ไม่ใช่
โอเคเข้าใจละ
ผมถามว่าผมจะแต่ผมเดาแล้วคุณถามว่าผมถามว่าที่เขามาเสนอห้าแสนสองอะไรพวกนั้นใช่ไหมสามคนใช่ป่ะ
คือไม่ว่าอะไรก็ตามนะ
เอาเอาไปเถอะใช่ไหม
ฮะ
หลังจากนี้นะถ้ามีอะไรต้องถามให้ผมตัดสินใจ อย่างอย่างคุณโยนอะไรมาเนี่ยจะให้ผม
อืมอืมอืม
หรือ
รับเหรอ
<laughs> สั่งเลย
อะไรเนี่ยนะ ทีหลังถามผมไม่ได้เพราะผมต้องโทรถามเมียก่อน
อ๋อ
อ๋อไม่แต่พี่โสกำลังพูดเรื่องนี้นี่เขาเสนอมาให้ก็ก็รับรับไป
เขา เออไอ้ห้าแสนสองเนี่ยที่ต่อเดือนเนี่ยนะเจอกันห้าครั้ง
เรื่อง คุณ คุณไดไดอาน่านะ
เออแล้วมีอีกมาอีกสองนะ
คุณไดไดอาน่าใช่ไหม
อ๋อ
แล้วแล้วแล้วข่าวนี้ข่าวนี้
ใช่ไหม
ที่นี่คุณโสพลเป็นคนส่ง
ไม่รู้จริง ยังไงนะยังไง
ไม่ใช่ก็ขึ้นหน้าปกเดลินิวมาสองวันแล้ว
คือ คือคือไดอาน่าจงจินตนาการคุณได
อ่ายังไงนะไหนไหน
เออ
เนี่ย
อ่าน้อง
อืม
เขาก็บอกว่ามีมีเสี่ยหืน
ได
เออเสีย
อ่า
เสี่ยหืน inbox เข้ามาใน
คืนเสียคืนนั่นนะ
Facebook ของเขาแล้วก็บอกว่าจะให้รายเดือนห้าแสนสองแลกกับการมาเป็นแบบเหมือนเป็นแฟนเก็บไม่
คือ อ่า
กิ๊ก
ผูกมัด
เออกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
กิ๊กเอ่อ
เออเจอ
อ่ะ
กิ๊กเก็บ
กันเจอกันครั้งละสามชั่วโมงสัปเดือนละห้าครั้งครั้งละสามชั่วโมงก็พอไม่ผูกมัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะให้รายเดือนห้าแสนห้าแสนกว่าบาท
เดือนละห้าครั้ง อืม กี่เดือนไม่บอกนะปีนึงเหรอ
เออยังไม่ไม่ทำสัญญาเอ๊ะ
อ่า
ไม่มีน่าจะทำสัญญาแบบหกเดือนหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยเออเออเออใช่แต่คุณไหนเขาก็แบบไม่
เดือนเดียวก็จอดแล้วเดือนเดียว คือคือบอกว่าเสียหืนถ้าไม่หืนจะเอาทำไมเสียตายได้ไม่เอาอยู่แล้ว
<laughs>
พูดเลยน่ากลัว
จริง
เอ
น่าเกลียด
อแล้วก็พอนอกจาก
ใช่ไหม เสียมะเขือเผาก็ไม่เอาอยู่แล้ว
ใช่นอกจากคุณไดใช่ไหมก็เลยกลายเป็นว่าวันนี้เดลินิวส์ใช่ป่ะเดลินิวส์น่าจะเขาไปตามต่อ
มีอีกสองคน
จริงๆก็
คุณบุ๋มปนัดดางี้
ผมว่านะ
เออ
อุ้มลัคนาอย่างงี้
เออ
ผมว่าดาราเจอเกือบทุกคนนะพวกเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้ว่าพูด
คืออยู่ที่เขาจะ
อ๋อ
ไม่พูด
เอามาเป็นสาระหรือว่าไม่เป็นสาระ
แล้ว แล้วมัน
ไม่ต้องดารานะนุก
ค่ะ
หน้าตาดีๆถ้าบังเอิญเล่นไลน์
ผู้
เนี่ยอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ยผมว่า
ประกาศก็มี
ก็อย่างเงี้ยคุณโสพลอย่างเงี้ยก็บางทีก็มีสาว
โดนหมด
inbox มา
ผู้ประกาศข่าวก็มีไม่ใช่ดารา
โดนหมดโดนกันหมด
เออ
หรอ
เรื่องนี้
ผู้ประกาศข่าว
แล้ว
จริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ใครจะเอามาเป็นสาระหรือไม่เป็น
ที่เขา
อืม
อ๋
สาระ
คือโอกาสที่เป็นเด็กป่าเลี้ยงมีทุกอาชีพแหละ
อ
อืม
แบบพนักงานแบงก์
ขอ ขอให้หน้าตาดีอะว่างั้นเถอะ
ผู้ประกาศข่าวก็มีเอ่ออะไรอ่ะข้าราชการก็มี
คือผม ผมจะบอกให้พี่โส คือมนุษย์สมัยก่อนเนี่ย เราจะในสังคมไทยว่า
เออ
เราเวลาอยากได้อะไรที่มันไม่ไม่ควรจะได้เนี่ย
อืม
เราจะนึกในใจยกตัวอย่างคุณดินเคยเจอไหมนั่งอยู่แล้วมีสาวสวยเดินผ่านแล้วเรานึกอ่าหรือจะไปเดินตามสยามสแควร์เดินเจอเด็กๆน่ารักแล้วนึก แต่ว่าเราไม่พูดแต่สมัยนี้เนี่ยนะเขาบอกอะไรนะผมเจอผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าถ้าถ้าถ้าคุณเจอผู้หญิงสวยๆเดินมาหรือนั่งทบเนี่ยแล้วคุณไม่กล้าไปถามเขาว่า
ไม่ใช่ คุณเป็นชีผู้หญิงจริงหรือเปล่าก่อน
โอ้ยอย่างนั้นก่อนเลยเหรอ
ต้องถามก่อนว่าหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้น่ากลัว
เออ
เ
มากใช่ไหม
เออเออเออ
ป็นผู้หญิงจริงหรือเปล่าก่อนนะ
เออใช่
สองถ้าไม่ใช่เฉาะหรือยัง
เออ
คุณถามนี่คุณถามชัดเจนก่อนและสอง
เดี๋ยวนี้
สามารถเอาไฟฉายส่องดูว่ามี
ไฟฉายส่องเลยเหรอ
ต้องปิดไฟในที่มืดแล้วเอา
เออ
ต้องเน้นที่มือ
ไฟฉายส่อง
ส่องดูว่ามีของแปลกปลอมสู่ข้างในเป็นซิลิโคนเป็นอะไรถุงน้ำเกลือ
เห็นเส้นเลือดเห็นใสๆหรือเปล่
อ๋อที่ที่
เออ
า
ในคลิปใช่ไหม
ใช่
ที่เขาประกบตรงนี้ใช่ไหม
เออ ใช
สิ่งแรกต้องถามคุณเจอผู้หญิงสวยต้องถามก่อนดูเหมือนผู้หญิงนะ
่ใช่
แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยปัญหานี้เนี่ยไม่เกิดกับผมเลยเพราะว่า
ดูเหมือนเป็นผู้หญิงสวยต้องถามก่อน
ค่ะ
ผมเนี่ยพอผมแต่งงานกับภรรยาแล้วผมไม่เคยมองผู้หญิงอื่น
อ๋อ
ภาษาชาวบ้านเรียกว่ากูละเบื่อ
ไม่
กูละเบื่อ
ดีไม่ไม่ภาษาเจ้านายกูว่าแล้ว
เออ คือ
เออเออ
คือนี่คืออาการคนกลัวเมียชัดเจนนะ
ไม่คือคือ
คือต่อหน้าจะพูดอย่างนี้ต่อหน้าสื่อต่อหน้าสาธารณะจะพูดอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะแต่ลับหลังนี่ระวังนะพวกนี้นะโอ้โหมันเนียน
คือ คุณโสพล คุณเนี่ยห้ามไม่ได้สองอย่างนั้นในชีวิตมนุษย์เนี่ยอย่าคิดจะห้ามสองอย่าง
ค่ะอะไรคะ
ห้ามฟ้าร้องกับห้ามคนจะพูดความจริง
โอ้
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกไอ้
อ๋อ
โอ้
ไอ้คนที่พูดความจริงเลยนะ
อ๋อ
ยิ่งพูดความจริงบ่อยๆเนี่ยนะอันนี้คือความเนียนมันเนียนจนกระทั่งมาพูดความจริงเมื่อไหร่ก็ได้
แยกไม่ได้ใช่ไหมอ๋อ
ปกติโกหกตลอดไง
ผมผมเรื่องความจริงกับผมกับเรื่องฟ้าร้องเนี่ยพอกันคือไม่มีใครห้ามได้
เขาบอกมีสามอย่างหนึ่งฟ้าร้องสามคนจะออกลูกสามปวดท้องอืดห้ามไม่ได้สามอย่าง
ไม่ได้ไม่ได้
สามอย่างแค่นั้นเองอย่างอื่นพอโอเค
เอ้ยจริงๆ
คุณไม่เอาหลักสูตรอะไรที่ไหนมา ไม่มีข้อที่สี่ไม่มีข้อที่สองคุณไม่มีเลยฟ้าร้อง
มี
นะฝนจะตกนะคนจะออกลูก
อืม
ปวดท้องอืดนี่ห้ามไม่ได้เด็ดขาดเลย
อากาศร้อนนี่ก็ห้ามไม่ได้
สวรรค์จะล่มยังต้องรอกันเลยอย่างนี้ดีกว่า
นี่
โอ้แต่ช่วงนี้ร้อนไหมอากาศร้อน
โอ้โ
ร้อน
ไหม
ห
มาก
ร้อนรู้ไหมทำไงดี
ร้อนมาก ทำไงคะ
ร้อนก็ต้องใช้
อาบน้ำ
สบู่แค่อาบ
อ๋อ
อ๋
น้ำ
อาบน้ำอาบ
อ
ใช่
น้ำ
อ๋อ
ไหมเกือบลืมเลยใช่ไหม
จะได้แบบ ใช่ใช่ใช่
โอ้เกือบลืมเลย
ไม่ไอ้
ใช่ใช่
เออ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มัวแต่ไปพูดรับไม่รับ
เออ
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
กันอยู่นะคะ
นี่คืออะไรคุณโสพล
เอาทีละอย่าง
เออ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 
อ๋อเห
ได้ไหม
เออเออ
รอเหรอไม่อันนี้ให้รีบๆไป
อ่า
ไม่มันต้องขึ้นอ๋อขึ้น
ไม่ใช่อ๋อนี่ เขารูปมาจากไหนไม่รู้นะเขารูปมาจาก
ขึ้นเลยเหรอ
คืออะไรอะคะ
ไหนเนี่ย
นี่นี่เขาถ่ายอยู่ตอน
พี่
อ๋อถ่ายตรงนี้ใช่ไหม
ปัจจุบันอ่า
อ่าอ่า
อ๋ออันนี้ที่
มันคืออะไรคุณโสพล
ที่พูดถึงเรื่องเอนไซม์ไงบำรุงสุขภาพไง
อ๋อ นี่คือต้นกำเนิดของสบู่แคลร์ด้วย
เอาเป็นสารเป็นสารเบสเดียวกันหลายๆอย่างเป็นสารตัวเดียวกับเลิฟเวลเลยด้วยนะ
อ๋อ
อ๋
เป็น
อืม
สารสำคัญที่สุดก็คือ
อ
ช่วยให้ร่างกาย อะไร
นี่นี่ในทีวีเนี่ย
เหมาะเหมาะเหมาะกับเหมาะกับ
ในทีวีเนี่ยใส่สีเกินจริงป่ะเนี่ยใส่สีเกิน
บอกกับคนทุกวัยนะแต่แต่อย่าเด็กนะ
ฟาส
จริงป่ะ
อย่าอย่าเด็ก
ฟาซิเลีย
ทำไมมันสดขนาดเนี้ย
ฟาลิเซียฟาลิเซียฟาลิ
ฟาลิเซีย
ฟาซิเซีย
เซียอันนี้นะ
ฟาลิเซีย
คืออันนี้เนี่ยผมเคยผมเคย
สองกล่องสองกล่องนี้อ่า นี้เออ
ผมเคยได้ยินคนที่ที่กินแล้วเอ่ยสรรพคุณอย่างน้อยเนี่ยสองสามคน คนหนึ่งเนี่ยคือคนที่นั่งข้างๆผมเนี่ย
ค่ะ
อืม
แหละ
เออ
คนเนี้ยเขาบอกว่าคุณดีเนี่ยเล่าให้ผมฟังว่าปกติเขาเป็นคนหลับยากแต่กินไปแล้วเป็นไง
ไม่จริงๆผมหลับง่ายอยู่แล้วแต่ว่าหลับลึก
อ๋อเหรอ หลับลึก
หลับหลับยาวรวดเดียวไง
คือเอางี้แล้วกันคือคุณดีนกินไปเนี่ยคุณดีนชอบแต่แต่เมียไม่ชอบ
หลับเร็วอ่ะ
เวลาจะปลุกใช้งานเนี่ยไม่ตื่น
แต่ว่าอึดนะ กินแล้วอึด
อะไรอึด
ยังไงคะยังไงคะ
กำลังอยู่ตัว
อะไรอะไร
ยังไงคะ
อันนี้แหละอันนี้กินไปคือกำลังอยู่ตัวเอาผมเล่าให้ฟังก็ได้ว่าตอนนี้ผมไปญี่ปุ่นเดือน
ฮะ
อ๋ออ๋อเร็วๆนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ตอนที่ผมไปญี่ปุ่นตอน
เฮ้ย
อึด
เดือน
คุณ
ใช่ไหม
จะบอกว่าไปที่ญี่ปุ่นแล้วอึด
ไม่ใช่ไม่ใช่จะเล่าให้ฟังเดี๋ยวก่อนสิ
โอ้โหเกรงใจ
ผม
ต้องรีบต้องรีบ
คุณมามองมั่งนะ
มันอึดอึดบางอย่างไม่อึดบางอย่าง
คนคนรีบสั่งเลยอะ
ละละละ
อ่าอ่า
คือตอนผมไปตอนช่วงเดือนช่วงตุลาปีที่แล้ววันปิยมหาราชนะ
ปีที่แล้วอะนะเออ
ไปที่ไหนเดินแล้วผมเป็นภาระคนอื่นเขาอะเมื่อยเข่าล้าเหนื่อยเร็วนั่นนี่นู่นนะ แล้วถ้าไปหลังที่สองก่อนเมษาเนี่ยตอนเมษาผมตอนก่อนนะผมผมทานนี่ไปสัก สิบกว่าวันนะ
อืม
โอ้โหนี่เดินสิบกิโล
อ๋อ
ไม่เหนื่อย
เหรอ
คือคุณจะหมายถึงตอนแรกไปนะคุณเสร็จเร็วไง
ไม่เสร็จเร็ว เหนื่อยเร็ว
จอจอดเร็วจอด
จอด
จอด
เร็ว
เหนื่อย
เร็วจอด
จอด
เร็ว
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 แล้วก็กำลังขาไม่เคยล้าเหนื่อยเร็วเพราะว่าเดิน
ล้า
ดูเป็นผู้สูงอายุเลยอะใช่ไหม
แล้วเท้าพองเออ
อ๋อ
ดูเป็นผู้สูง
ไป
คือ
กำลัง
ช่วยถ่วง
อายุ
ขากำลัง
เขา
คือจริงๆแล้วเนี่ยครั้งแรกที่ไปเนี่ยไปกับภรรยา
น่องกำลังเอวไม่ค่อยแข็งแรง อ๋อ
<laughs> ส่วนครั้งที่สองที่เพิ่งไปเนี่ยสบาย
ก็เหมือนกันนั่นแหละคนเดียวกันนั่นแหละ
ไหนไหนขอดูนิดนึงขอดูคุณ
คนเดียวกัน
อ่ะเขาดูเขาดูใช่ไหม
ดีนเอื้อมมานี้
แล้วคือ
เออ
คือผมจะ
มันมีสรรพคุณอะไรบ้างคะมันเหมาะกับคนทุกเพศทุก
โอ้
คือจริงๆเนี่ยนะเขาว่ากันว่านะไม่รู้คุณสมพลจริงว่า
วัยไหมยังไงดี
อืม
แต่ที่ผมได้ยินมาลักษณะเอนไซม์เนี่ยมันไม่ได้เป็นสรรพคุณอะไรชัดเจนมันแล้วแต่ว่าคุณมีปัญหาเรื่องอะไรอยู่
อืม อ
มันจะเข้าไปืแก้ตรงจุดนั้นของ
ม
อืม
คุณ
คือมันเป็นเหมือนไป
อ๋อมันคือ
ปรับปรับ
ปรับสภาพ
เอนไซม์
ปรับปรับสภาพ
เอนไซม์
มันมันไม่ใช่ยาด้วยนะแต่มันเป็นอาหารเสริมที่
ร่างกาย อาหารเสริม
ฉลาด
อ๋อ
เขาเรียกว่า intelligence
มันปรับสภาพร่างกายเวลาเราโทรมๆเลยนะผมผมทานทุกวันเนี่ยบางทีเขาปกติสองสองเม็ดก่อนอาหารใช่ไหม วันนี้โทรมๆมันเนี่ยนะผมใส่สามเม็ดเลย
ใช่
คือเอางี้แล้วกัน
วันละ วันละเก้าเม็ดบางวันแปดเม็ดมา
คือเป็นที่รู้กันว่าคุณโสพลเวลาอยู่บ้านเนี่ย
อืม
คือต้องทำงานบ้านทุกอย่าง
อ๋อใช่ใช่ใช่
ซักผ้ารีดผ้ากวาดบ้านถูบ้าน
ยังโซมโซม
คือจะเหนื่อยมากคือเมียคุณโสพลให้คุณโสพลกินอันนี้เนี่ยนะคุณโสพลทำงานบ้านทุกอย่างไม่เหนื่อยเลย
ทุกวันนี้ก็กวาด ใบไม้รดน้ำต้นไม้ทุกอย่างนะซักผ้านะใส่จับใส่เครื่องใส่ใส่ตู้อบ
เออ
ตอนนี้ไม่ปฏิเสธเลยวันนี้วันนี้ผิดปกติวันนี้ไม่
ฮะ ถ้าผมเป็นพ่อบ้านน่ะ ผมเป็นพ่อบ้านแต่บาง
เออ
ไม่แต่ยังไงก็ตาม
คนบอกว่า ใช้เมียถูบ้านแต่ตรงนี้หารู้ไหมว่า เมียกำลังเอาไม้ถูบ้านมาให้ให้ผู้ให้คนที่สั่งนั่นนะถู
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะ
อันนี้เอ้ยฟังผมเดินมานะวัน
ไม่เหนื่อยเลย
เจ็ดวันหกหกวันเนี่ยนะ เดินมาแปดกิโลสิบกิโลคุณรู้ว่าไปเที่ยวญี่ปุ่นต้องเดินเยอะใช่ไหม
ใช่
ใช่
ไปไหนขึ้นรถไฟขึ้นบันไดลงบันไดเลื่อนเดินนั่นเดินนี่เดินขึ้นเขาลงเนิน
ใช่
เห
อืม
ไม่เหนื่อยอ่ะ
รอ อ๋อ
สิบชั่วโมงสิบกิโลอ่ะเดินอ่ะในวัน
อ๋
อืม
แปดกิโลสิบกิโล
อ
แต่พี่พี่อาจจะเป็นไปได้ว่าพี่ได้ดื่มกาแฟด้วยหรือ
ค่ะ
อ๋อกาแฟที่หลังสิเดี๋ยวสิ
เปล่า
อ่ะขึ้นมาขึ้นมา
ตอนนี้ก็นี่ก่อนกาแฟต้องกลับมาถึงเมืองไทย
ไม่แต่ผมจะบอกให้ว่าจริงๆเนี่ยเรื่องอาหารเสริมเนี่ย
อ๋อ
นุกรู้ไหมว่า
อ่า
ค่ะ
มันชื่ออาหารเสริม
เออ
หลักๆเลยเนี่ยถ้าร่างกายจะดีอยู่ที่อาหาร
ค่ะ
อย่างเช่นเราก็ต้องกินเช่นไม้ที่เป็นไม้ไม้เสียบ
อ๋อ
อ๋อคือ
ไม้สั้นไม้ยาวอันนั้นนะ
อันนั้นอันนั้นอัน
ต้องกินเรา
เป็นโปรตีน
นั้นช่วงนี้ช่วงนี้พักก่อนเพราะว่า
ต้องกินอาหาร
เอาเลยไม่ต้องขึ้น
หน้าร้อน หน้าร้อน ไม่เหมาะ
เพราะว่า
ไม่มีที่ขายลำบากมันร้อน
อ๋
เหนื่อย
งั้นไปถึงเครื่องดื่มได้ไหม
อ
ไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงอันเนี้ยนะให้เท่าแก่ไปสองกล่องแล้วนะเท่าแก่เพิ่งผ่าตัดไส้ติ่งมาใช่ไหมบอกต้องการฟื้นฟูร่างกาย
มีหน้าช่วงนี้ดูหน้า
ใช่ใช่
อ๋อ
เพลีย
ให้กินอันนี้
ฮะ
ไม่ใช่ให้กินอันนี้แล้วไปกิน แต่ฟื้นฟูไปแล้วฟื้นฟูร่างกาย
แล้วแล้วพี่
ๆแล้วเขาว่าไงบ้าง
คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยนะสุนันท์บอกน้ำไปหาหมอมาวันอังคารที่แล้วนะบอกเอาไปเลยหนึ่งขวดกินเลย
นี่ไงเดี๋ยวผมจะยืมมาให้หมอดูนิดนึง
จะปรับให้ เออ
อ๋อนี่พี่เป็นเบาหวานก็ทานได้ใช่ไหมคะ
ก็มาพวกกันนี่ไงที่ไปขาเป็นแผล
อ้าว
ขูดแล้วขูดอีกจะลามอีกขั้นนะ
แล้วพวกที่แบบขาบอกขา
อ่าเนี่ยผม
เรานี่
ผมได้ยิน
เน่า
กินนี่ไง
จากรายเนี้ย
เส้นเลือด
อ่า
ได้ยินรายเนี้ย
เส้นเลือดอุดตันขาเน่าอาจจะต้องตัดขา
อืม
อันนี้เนี่ยนะไอ้ที่เป็นยืนเจ้าสำนักศาสนาบางแห่งเนี่ยอันใดอันนี้
เดินไปไหนไม่ได้ รับกิจอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้า
ก็ได้
อ๋
หรอ
ถ้า
อ
หรอ
ถ้าหลังจากออกอากาศไปเนี่ยพวกที่ไปไหนไม่ได้เพราะว่าเป็นเบาหวานเนี่ยอาจจะมาทุ่มซื้อจนขาดตลาด
เออ ได้ไหม ได้ไหม
ก็ได้น่าจะได้เพราะว่าที่เขาเป็นหายชัดเจนมีมีมีสองสามราย
แล้วคุณอย่าแปลกใจนะถ้ามีจานบินมาจอด
ผมผมไม่อยาก ขนไม่หมดเลยเหรอ
เออเพราะว่าจานบินมามันดูดไปแบบ
เออ
คือ
พวบเลยนะ
คือมันมีภาพแบบนี้แต่ผมไม่อยากมาโชว์ภาพที่กำลังเป็นแล้วก็กินพวกนี้ไปแล้วมันหายเลยไงหายสิ่งแห้งเลย
อย่าเลยอย่าเลยเดี๋ยวโดน
มันน่ากลัว
อืม
อ
น่ากลัวแผลน่ากลัว
ืมอืมอืม
นะ ไอ้ที่ภาพที่มาจากสำนักนั่นก็น่ากลัวแล้วนะ
อันนั้นน่ากลัวมากเลย
น่ากลัวน่ากลัวมาก
อันนั้นตกลงภาพเก่าหรือภาพใหม่
น่าจะเก่า
เขาบอกภาพปีห้าแปด
ห้าแปด
แต่ถ้าว่ากินเข้าไปแล้วก็ไม่น่าจะมีแผลอย่างนี้ให้เห็นจะสามารถเดินไปดีและใส่ความแข็งแรงมากกำลังก็มีเยอะนะสามารถจิตใจผ่องใสฉาดฉานตอบคำถามได้หมดอ่ะ
ได้เลยใช่ไหม ไม่ต้องเลื่อน ไม่ต้องขอเลื่อนแล้วเลื่อนอีกแล้วร่างกายจะพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ
ไม่ไม่ไม่ วิ่งได้วิ่งไปได้เลย
อ๋อ
ไปหาไหนนี่ไซอยู่ไหนมาเลยมาเลย
เหรอ
จีวรปลิวเลยนะ
เออ
ว่า
งั้น ดี เอส ไอ เนี่ยต้องมาสั่งซื้อไปให้ส่งให้พร้อมหมายเรียกนะ
ไปไปให้ไปต้องส่งให้
เออ
งั้นส่งส่งให้พร้อมหมายเรียกเลยนะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวใส่บอก
ถ้างั้นอะ
เชิญนิมนต์
เออ
อ่าฉันหน่อยฉันหน่อย
เชิญนะ ฉันหน่อยฉันหน่อย
เออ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 
จะได้มาหา
ที่และที่สำคัญถ้าเกิดได้กาแฟไปด้วยก็จะยิ่ง
เอออ่ะกาแฟเวลากาแฟเดี๋ยว
ถูกต้องเพราะว่า
เวลากาแฟ
ถ้าสั่งก็ตามเบอร์นั้นนะถ้าต้องการสนใจนะ
เออ
ตามเบอร์เดียวกับแคลร์
เออ
บอกราคาได้ว่าขวดละสองพันห้า
ขวดละสองพันห้าร้อยมีมีกี่เม็ด
อ๋อ
ร้อยเม็ด
ร้อยเม็ด
หนึ่งร้อยเม็ดนะคะเบอร์เดียวกับสบู่แคลร์นะคะนี่อ่ะขึ้นขึ้นสบู่แคลร์มาเดี๋ยวเดี๋ยวคนแบบ
ใช่เบอร์เดียวกันนะสั่ง เออ
อ่าเอาแคลร์ก่อนเอาแคลร์ก่อน
จดไม่ทันเดี๋ยวคนไม่จดไม่ทัน
เบอร์นี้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 
เอางี้ดีกว่าทุกอย่างที่คุณ ออกจากปากคุณโสพล
อะไรก็ตามของคุณโสพล
เออเบอร์นี้ล่ะ
เบอร์นี้ได้หมด
เบอร์นี้เบอร์
อ่า
อ่า
นี้แต่ถ้าอยากจะดื่มกาแฟอร่อยๆนะคะ confirm confirm แน่นอนว่าอร่อยเพราะตอนนี้เกลี้ยงหมดแล้ว
อีกเบอร์หนึ่งอีกเบอร์หนึ่ง
ก็ขึ้นมา
ทุกแก้ว
เออใช่
ขึ้นมา
นี่
ใช่
นี่อีกเบอร์หนึ่งนี่
<laughs> นี่อ๋อแล้วก็ตอนนี้เนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ถ้าเกิดว่าใครจะมาซื้อที่ เอ เอส ที วี Shop นะตอนนี้เหลือห้ากล่องสุดท้าย
ต้อง
เหลือห้ากล่องสุดท้ายแต่ถ้าเกิดว่าจะโทรสั่งเนี่ยยังพอมีอยู่ที่ตัวนุกนะคะคือมีไว้สำหรับคนที่ไม่สะดวกมาแล้วก็จะให้ส่งทางไปรษณีย์โทรสั่ง
ถ้าอยากสั่งทีละเยอะๆมีไหมเนี่ย
นี่ที่ตอนพูดไปไม่เหลือแล้วมั้งตอนพูดเนี่ยพูด
ได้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 
ใช่
แล้วมันกลางคืนแล้วมันจะไม่เหลืออะไรแล้ว
ปิดแล้วมั้งคิดหรือ
ขาย
เออเหรอ
หมด
เปล่า
ขายหมดตั้งกลางวันแล้วมั้ง
เหรอ มันมันไม่ได้ไปไม่ได้ไปเอาที่สต็อกไงก็
อ๋อ
เอา
เลยว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเอามาส่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคืองี้ ยังไงก็ตามเนี่ยโทรไปเบอร์โทรศัพท์หาคุณนุกเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
ยังไงเนี่ยพอมีมาก็เข้าคิวไว้เขาก็หาให้ได้
นี่คิวคิวนี้โอ้โหยาวมากด้วย
ใช่ใช่ใช่
ประเภทที่
อืม
ไปไปถึงแปดริ้วแล้วอ่ะ
เดินทางไปต่างจังหวัดนะ
อืม
ตอนเนี้ย
อืม
จากแปดริ้วไปแปดริ้ว
นี่นี่นี่ถามถามนี่แล้วมีแล้วปอปอเปี๊ยะมีมีเบอร์อะไรไหม
เขามีรถใหม่
เขามีไส้ชีสนะ
ไหนแล้วมีมีไหม
ปอเปี๊ยะที่ตอนนี้อยากกินมาก
ไส้ชีสอะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เลยรถใหม่
เดี๋ยวก่อน
ขอโทษนะขอขอไหนเอาขึ้นซิเดี๋ยวจะต้องถ่ายรูปส่งไปให้เพลินคนที่บ้านอยากทาน
เขาบอกว่ามีรถใหม่รถ
นี่เขา
มันฝรั่งชีสกับรสไข่ก่ระทะ
ใช่ใช
ไหน
ใช่
ซึ่ง
เบอร์
ใช่
ผมเนี่ยอยากกินไอ้มันไอ้มันชีสเนี่ย เพราะว่าดูแล้วมันน่าสน ใจดี
Mash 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 potato ใช่ไหม
เนี่ย แต่ไม่มีรูปใหม่ขึ้นเลยเนี่ย
ฮะ
รถใหม่
มียังไม่มีแต่
อ่ะไหนไหนเบอร์อะไรนะศูนย์
แต่เบอร์นี้เลยศูนย์แปดหนึ่ง เก้าสองศูนย์ เจ็ดสี่สี่สองนะคะรถใหม่ของเขานี่ไงเดี๋ยวหนูเอาให้ดูนี่ไส้
ขายดี
ได้ข่าวได้ข่าวตอนนี้กำลังรวยรวยรวยโดยประมาทเลยใช่ไหมรวยไม่รู้
ชีส
คือ
รวยโดยประมาท
เรื่องเลยเหรอ
รวยแบบ
อันนี้คือ
ฮะ
อันไหนกล้องไหนนี่ไส้ชีส
เออเห็นไหม
คือที่ตอนนี้ที่ไม่ค่อยมีตังค์ก็เหลือแค่ผมกับคุณดีเนี่ย
นี่
อืม
ผมก็ไม่มี ทุกคนไม่มี
มีหมามีลูกต้องเลี้ยง
ใช่มีแต่รายจ่าย
เออมีรายจ่าย
ภูมิใจอยู่
อืม
นี่ ของพี่แอนของคุณแอนแล้วก็ไส้ไข่กระทะนะคะสองไส้ใหม่ที่เหลือก็อร่อยหมดเลยไส้
เออ
เออ
มีลาบไส้เห็ด
แล้วของขนมคุณยายทวดว่าไงเป็นไง
เออคุณยายทวดว่าไงไม่ไม่
ฮะ
คุณยายทวดช่วงนี้เหรอ
เป็นไงมั่ง
ทำไมนางดูเงียบๆไปเดี๋ยว
รู้รู้สึก
เออ
หาก่อนนะ
รู้สึกเน้นหนักกิจกรรมว่าว่ายน้องว่ายน้ำมั่งอะไรพวกนี้นะ
ขนมเข่ง ขนมเข่งยายทวดก็ยังโทร
เฮ้ยเบอร์
เออ
คือ
ก็สวยนะ
ไหนดูสิ
โทรไปสอบถามได้
เห็นไหม
เฮ้ยโอ้โห
เลยโทรไปส
นี่โอ้โ
นี่คุณโสพล
อบถามได้
ห
คุณต้องเรียนรู้นะ
เลย
คุณ
artwork เขา
แบบนี้
ต้องเรียนรู้เบอร์โทรศัพท์แบบ
ทำดีมา
เฮ้ยเบอร์คุณต้องไปหาแบบนี้คุณโสพล
นี้ นี่เห็นไหมของเขานะจำง่ายศูนย์แปดแล้วสามสี่สามสี่สี่สามสามสี่
เออ งงอ่ะ โอ้ เดี๋ยวผมเอาเบอร์ใหม่ให้ดีกว่า
นี่แหละ
เสียดายนะตรงสี่สามนั้นจะน่าจะเป็นสาม
เออ
เจ้าหนี้โทรมาทวงกันแล้วเจ้าหนี้โทรมาทวงกันแล้ว
สี่สามสี่
เหรอคะสามสี่สาม
อืม
ทวงมันที่จะ
สี่จะสวยกว่าใช่ไหม
คำสั่งคสชเล่นงานเลยเนี่ยทวงมาทวงหนี้ยาม
ฮะ
ไหนคุณรับเลย
ค่ำคืน ทวงทวงหนี้ยามค่ำคืนไม่ได้หรอ
เออ
ผู้พันผู้พันอะไรนั่นหรอที่โทรมานั่นหรอ
ไม่ใช่
อ่ะ
จำนี่
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวมีประชาสัมพันธ์ของงานพันธมิตรที่ชลบุรีด้วย
อ๋อวันที่เจ็ดวันเจ็ดโอเคโอเคครับถ้าใครต้องการนี่ไปได้เลยนะ
ที่ชลบุรีด้วยนะคะ เอาไป
วันที่เจ็ด
เอาไป
เอาไปด้วย
เอา
ด้วยใช่ไหม
ใช่ไหม
ไปไปไป
อ๋องั้นดีได้ไปได้ไปซื้อกับตัวเลย
อืมที่จะบอกให้ว่าจริงๆเนี่ยฟังดูราคาอาจจะดูแพงนะแต่จริงๆแล้วคุณภาพนี่สุดยอด
อ๋อ
คุ้มค่ากับการ
คุ้มค่า
คือ
ดูแลสุขภาพเราเนี่ย
ดีก็ไปหาหมออย่างนี้ดีกว่า
อ
แบบคุณ
ืม
อย่าใช้คำอย่างนั้นเนี่ยใช้คำว่าดีพอๆกันก็พอ
ไม่
อืม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คือกินนี่แล้วมันคุณคุณถ้าคุณไม่กินแล้วนะ
จริงๆครับ ไปหาหมอไว้ด้วยก็ดี
ไปหาหมอนะมันเจ็บป่วยมันไม่ไอ้กินนี่ไปแล้วคุณมีแรงเที่ยว
อืม
คือใครเป็นใครใครมีโรคประจำตัวก็
ก็หา
ต้องต้องหาตาม
ก็หาไป
แต่อันเนี้ย
ปกติ
แต่ว่าเพื่อถ้าไม่มีอะไรเลยนะกินไว้ก่อนไม่
อ่ะ
ไม่แต่ว่าถ้าถ้าถ้าใช้อันนี้ไปด้วยเวลาไปหาหมอหมออาจจะดีใจตื่นเต้น
เป็นไร
หมอจะว่า
ดีใจ
กลับบ้านไป
ไม่มีงานให้หมอทำละอะไรอย่างงี้
เออคุณคุณไปทำอะไรมาคุณไปหาหมอที่อื่นมาหรือเปล่า
เออ
เออเออเออ
อ่า ก็ว่ากันไป
แล้วหมออาจจะโกรธอาจจะงอน
หมออาจจะโกรธได้
เออ
คุณแอบไปหาหมอที่อื่นแน่ๆหมอไม่
เออ
เออ
เชื่อ
คุณชนะเป็นหมอแผนอนาคตไงไง
เดี๋ยวนี้หมอไหนเนี่ย
เออ
พูดถึงหมออะไร
ไม่แผนโบราณ ไม่แผนหมอแผนอนาคตไงไงไม่แผน
หมอประจำ
ไม่ก็
ปัจจุบัน
ตัว
อ๋อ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 
หมอหมอประจำตัวพี่โส
พี่พี่พี่โสมีหมอประจำตัว
เขาชอบเนี่ยเขาบอก
ค่ะ อ๋อ
คุณไปทำอะไรมาที่ไหน
เออ
หมอแผนอนาคตหรือเปล่า
แวะไปหาที่คอนโดแล้วก็หาหมอที่คอนโดแล้วก็
อ๋อเหรอ
สมัยนี้เขามีคอนโดแล้ว
หมอชม
อ๋อเหรอ
ไม่มีไม่มีคอนโดแล้วบ้าใครก็ไปคอนโดกัน
อะไรอะไร
ไม่ไปหรอกคอนโดไม่มีที่เลือกใช่ไหม
อ่ะแล้วประกาศข่าวหน่อยประกาศข่าว
อ้าว
อ่ะ
อ้าว
งานพันธมิตรชลบุรีนะคะที่ภัตตาคารใต้ฮีเหมือนเดิมนะคะวันเสาร์ที่เจ็ดพฤษภาคมนี้ค่ะงานเริ่มห้าโมงเย็นนะคะบัตรราคาห้าร้อยบาทแล้วก็สำรองที่นั่งได้ตามเบอร์นี้เลยนะคะหรือจะไปเจอกันที่งานเลยก็ได้ที่ชลบุรีที่ภัตตาคารใต้ฮีนะคะเพราะว่าก็จะได้พบปะการสังสรรค์กันที่สำคัญคือผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของพี่โสเดี๋ยวเอาไปด้วยใช่ไหมเอาไปด้วยใช่ไหมอืม
ไปด้วยไปด้วย เหมาะสำหรับผู้ที่อยู่ในวัยเดียวใกล้ๆเคียงกันเลยนะ
ค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่ในวัยที่ไปร่วมงานนั่นแหละ
เออ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่แล้วก็มีประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งเรื่องนะคะบอกบุญการจากพระอาจารย์ชัยนรงค์อุปสโมนะคะ
อืม อืม
การบำรุงภิกษุอาพาธเท่ากับบำรุงพระพุทธเจ้านะคะ
โอ้
ซึ่งสถานี News วันและ เอ เอส ที วี ช็อปบ้านเจ้าพระยาจึงขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาบริจาคทุนทรัพย์ร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ชัยนรงค์เพื่อก่อสร้างอาคารแพทย์แผนไทยห้องพักสงฆ์อาพาธต่อเติมห้องฉุกเฉินและจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลบ้านคาอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีนะคะคนที่สนใจอยากจะช่วยทำบุญในครั้งนี้ก็สามารถมาทำบุญได้ที่ เอ เอส ที วี Shop บ้านเจ้าพระยาได้เลยหรือโอนเงินผ่านบัญชีของพระอาจารย์ชัยนรงค์อย่างที่ให้เห็นขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะเป็นบัญชีธนาคารกสิกรเลขที่บัญชีก็ตามนี้เลย
อืม
เอ่อสามารถร่วมกันทำบุญกันได้นี่
ครับ
อ่าต่อไปโปรโมชั่นรับลมร้อนของ เอ เอส ที วี Shop ค่ะโดย Manager นะคะน้ำมันมะพร้าวอันนี้เป็นเซตแบบโปรโมชั่นเลยค่ะสี่อย่างได้แก่ น้ำมันมะพร้าวปรุงอาหารสองขวดสกัดเย็นหนึ่งขวดน้ำหวานดอกมะพร้าวหนึ่งขวดทั้งหมดเนี่ยสี่ สี่อย่างด้วยกันเนี่ยในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
อืม
มาหาซื้อได้ที่เอเอสทีวี
ราคาไม่แพงเลย
Shop ใช่คุ้มค่าจริงๆเป็นแบบ
แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยเพราะว่าไอ้ขวดเล็กนั่นน่ะผมชอบมาก
ค่ะ เฮ้ยอร่อยเนาะเออเออเอออร่อยอร่อย
ทำมาจากมะพร้าวทั้งหมด
จริงๆขวดขวดเล็กนั่นน่ะไม่อยากบอกว่าบางครั้งเนี่ยชงกาแฟเย็นเนี่ยอร่อยมากเลยนะ
อ๋อ มันจะหอมไหมคะ
มันเป็นไซรัป
เออมันเป็นแบบเหมือนกับแต่ว่า
อืม
คาราเมลเหมือนคาราเมลได้ไหม
ก็ แต่แต่แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะไม่ชอบใช้ชงกาแฟร้อนเพราะว่ากาแฟร้อนเนี่ยเวลากินแล้วอยากได้นั้นแต่ว่าชงกาแฟเย็นอร่อยมากมันเหมือนจะมีรสอะไรบางอย่าง
ค่ะ หนูชอบเอาไปจิ้มแครกเกอร์อะ
ก็เหมือน
เออแล้วก็
แทนไซรัป
ก็เหมือนของหวานที่เขาใช้ใช้ใช้อะไรนะ
น้ำผึ้ง
ควันเทียนอ่ะใช่ไหม
อ่าอ่า
อ๋อ
อ่ากะทิควันเทียน
แต่
มัน
ใช่ไหม
บางทีนะ
จะหอมหอม
อร่อย
ที่ที่ที่ผมแนะนำนะวิธีที่ผมทำนะผมเอาเนี่ยถ้าตักใส่ไอ้ไอ้ไอ้ถ้วยก่อนนะ
ค่ะ
แล้วผมไป เอ๊ะแต่ไม่ดีดิเวฟแต่ปกติผมใช้เวฟเวฟให้มันร้อนก่อนมันจะมีกลิ่นหอมมากเลย
อืม
อ่ะ
อ๋อ นี่เทคนิคเทคนิค
เดี๋ยว
คล้ายเบรก
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่ากันใหม่
แนะนำ ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันก่อนนะคะ ช่วงหน้ามีหลายประเด็นที่จะมาพูดคุยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกเทพ ตอนนี้เขาจับลูกเทพทุบรถได้แล้วนะคะ
อ่า
จะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันค่ะ
อืม